สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป้ก็อยู่ที่นะคะ Ecosystem Technology นะคะ วันนี้นะคะเรามา present เครื่องมือนะคะในกลุ่ม Solar Cell นะคะ ตัวแรกจะเป็น Solar ไอ วี อี นะคะ test ในส่วนของ test แผงประสิทธิภาพแผง Inverter นะคะ ตัวต่อมาจะเป็น พี วี Check Pro นะคะ ตัวนี้ test ประสิทธิภาพแผงฉนวนเมกะโอห์มนะคะ ตัวต่อมาเป็นกล้อง thermoscan นะคะ แล้วก็ตามด้วย Clip Amp นะคะ ตัวนี้ test ได้ตั้งแต่ เอ ซี ดี ซี นะคะ ได้ถึง หนึ่งพันห้าร้อย โวลต์เลยนะคะ แล้วก็เก็บ Data Logger ได้ด้วย ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวเล็กลงมาอีกนะคะ ก็จะได้ เอ ซี ดี ซี ด้วยนะคะ ตัวต่อมาจะเป็นตัว แปดเก้าห้า พี อาร์ ตัวนี้นะคะ วัดลำดับเฟสได้นะคะ แบบ non contact เลยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นตัว clamp คล้องกาวนะคะ ตัวนี้สามารถเอาไปคล้องสายกาวได้เลยนะคะทุกคน แล้วก็ถ้าใครนะคะมีพื้นที่นะคะ อยากเช็คฉนวนของกาวก็เป็นรุ่นแบบตอกหลักนะคะ ก็วันนี้นะคะเรามา present เครื่องมือที่ Eco นะคะ ใครนะคะที่อยากดูสเปคเพิ่มเติมนะคะ สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ บ๊ายบาย